<coughs> สวัสดีฮะ เอาละฮะวันนี้มาอยู่เกม The Sims 4 นะฮะ ที่ผมเพิ่งซื้อมานะครับ แต่ว่าผมก็เล่นไปแล้วคร่าวๆนะครับผม เล่นไปแล้วคร่าวๆไม่ใช่หรอกนะครับ คืออัดไปแล้วแบบเสียงไม่มีให้ลืมเปิดไมค์นะครับ ก็ถือว่าสุดยอดจริงๆเลยนะฮะ คือตัวผมต้องบอกว่า คือผมเพิ่งสร้างไป แล้วมันจะเข้าบ้านไม่ได้เลยเสียงดังจังวะ โอ้โห เสียงมันก็ดังเหลือเกินแล้วฮะ ลดลงไปเลยนะฮะ เอาแบบ เออ อ่ะ เสียงดังมากนะฮะ ซึ่งผมคราวที่แล้วผมสร้างกำแพงสร้างอะไรมาดูครับ คือตัวละครมันเข้าบ้านไม่ได้ แล้วผมก็ยังไม่รู้จนถึงปัจจุบันนี้นะครับ นะเพราะว่าเล่นไปไม่นานนะครับ ผมคิดว่าพื้นบ้านอาจจะสูงเกินไปนะฮะ เขาเลยเข้าไม่ได้นะฮะ ไหนลองเข้าบ้านใหม่สิ เฮ้ย ได้แล้วฮะ โอ้โห สุดยอดมาก เราเข้าบ้านกันได้แล้ว ไหนลองไปฝั่งนี้สิ
Boucharb?
บอกว่าอะไรอะ ไปไม่ได้ใช่ไหม พื้นตรงเนี้ย คือผมสร้างกำแพงเชื่อมกันไม่เป็นนะ ดูดิไปไม่ได้ บอกว่าไปไม่ได้ ไปไม่ได้อะ ไปไม่ได้อะ เออ พื้นยุบ พื้นยุบ ขึ้นมา ใจเย็น ใจเย็น อย่าเพิ่งรีมูฟฟอร์ พื้นยุบเลยนะครับผม ซึ่งตอนนี้ผมก็ยังแก้ปัญหาในส่วนนี้ไม่ได้เลยนะฮะ <laughs> ดอ เอาดอมาใส่ได้ไหม เอาต้องเอาประตูมาใส่หรือเปล่า น่าต้องใช่นะฮะ อาจต้องเอาประตูมาเชื่อมกันนะครับ ชิบหายละ วางประตูไม่ได้ด้วย มา อุ้ย คลิกขวาเพื่อหมุนเหรอ อุ้ย นี่ไง หมุนไปละ ทำไมอ่ะ <coughs> ตรงนี้มันเป็นอะไร มันเป็นกำแพงเหรอ ผมต้อง รีมูฟกำแพงก่อนป่ะ นะ off for ชิบหายละ ชิบหายละ มันกลายเป็นกำแพงไปละ เฮ้ย ถือว่าอยู่ในบ้าน ไม่เป็นไร กำแพงหายไปครึ่งนึง ไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยว <laughs> ไอ้ตรงนี้อ่ะ มันจะ remove wall ไงอ่ะ เฮ้ย ชิบหายแล้ว กดกลับ ไม่ได้อยู่ ได้อยู่ นะฮะ remove wall ได้แล้ว ได้แล้ว อย่างงี้ได้แล้ว ได้แล้ว ผมว่ามันได้แล้ว เซล อ๋อ ผมเป็นละ ผมเป็นละ อ๋อ กลายเป็นห้องโถงยักษ์ไปแล้วนะครับผม หันกล้องขึ้นกล้องลงไงอะ ไม่ได้ใช่ไหม โอเค ถือว่าผมมัน เฮ้ย ใจเย็นๆ ใจเย็นๆนะฮะ หมุนกล้อง หมุนกล้อง ค่อยๆหมุนนะฮะ จะรีมูฟวอลตรงนี้ ได้แล้ว <coughs> ผมจะประตูให้ได้ด้วย มันเท่จริงๆนะครับ ไอการที่มีบ้านอย่างนี้ เอ้า ประตูผมหายเลย แย่ละ ประตูนี้เนี่ย เอ้า ลืมไปคลิกขวาในการหมุน ยังไงอ่ะ อ๋อ มัน4ช่องเลยเหรอ ประตูนี้ก็ได้ อันนี้ก็4ช่อง บ้าเอ้ย มันหมุนไม่ได้อ่ะ ประตูนี้ได้ไหม อ๋อ ต้องมีกำแพงก่อนเหรอ ใช่ไหม half wall อยากได้ wall <coughs> คือผมไม่รู้เลยวิธีการเลือกไอ้เกมเนี่ย ว่าแบบเราจะกำแพงจากตรงไหน อันนี้ก็คือการเพ้นสีเหรอ โอ้ สุดยอดมาก ว่าเราจะสร้างไงอ่ะ <laughs> เราอยากสร้างเราไม่อยากจะเพ้นอ่ะ ซาร่าให้ตายสิ <laughs> นี่คืออะไร ผมจะค่อยๆเรียนรู้เมนูเกมนี้ ผมไม่รู้เลย ไม่รู้อะไรเลยนะฮะ ดู empty room อ๋อ นี่ไง เจอแล้ว เจอแล้ว เจอแล้วนะฮะ ต้องปิดอย่างนี้ก่อนใช่ปะอ๋อ <coughs> อ๋อ เนี่ยเรื่องนี้ได้เลย อ่ะ ผมไว้อย่างนี้แล้วกันนะ แล้วไอ้ตรงเนี้ยผมมันไม่อยากให้เว้นว่างเท่าไหร่เลย แล้วผมจะปรับยังไงอ่ะ ผมจะปรับจังใสดี ปรับยังไง มันปิดไม่ได้หรอ มันปิดไม่ได้จริงๆหรอ คือยังไงก่อนล่ะ แต่มันคือยิงใจก่อน ทำไมกำแพงเป็นอย่างนี้ ช่วยบอกผมที เอาเป็นว่าผมปล่อยไว้ก่อนแล้วกัน วันนี้ฉันจะปล่อยแกไปก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวเจอกันแน่นะ ครั้งถัดไป โอ้ มีพื้นดำด้วยนะครับ อ้าว ชิบหายระวังรวบเลยไม่ได้ได้ไงวะเนี่ย เอ้ย ได้อยู่ ถึงนี่เลยนะฮะ ว้าว ส่วนพื้นห้องครัวก็ปล่อยไปตามธรรมชาติแล้วกันนะฮะ สุดยอด อุ้ย สวยแล้ว สวยแล้ว พื้นทางข้ามนะฮะ ให้มันไม่เหมือนกัน มันจะได้เฟี้ยวๆหน่อยนะฮะ ห้องโถงเราโคตรแคบเลยนะฮะ ไม่มีอะไรเลย มีของตกแต่งภายในบ้านหรือไม่ อยากได้มาก อ๋อ เลือกได้ เลือกได้จริงสิหรือตี้ อ๋อ อ๋อ คือผมอยากได้ ห้องนั่งเล่นมันอยู่ตรงไหนอะ เฮ้ย มีนี้ด้วยเหรอ นี่คืออะไรอะ คอมพิวเตอร์ด้วยนะครับผม <coughs> นั่นคือ study นะฮะ dining room living room แค่ทีวีมันจะเครื่องอะไรเงี้ย ผมหันยังไงวะ ผมหันขึ้นหันลงยังไงบอกผมที คลิกเมาส์กลางไม่ได้ โอเค ผมหันขึ้นอย่างนี้แล้วกัน เฮ้ย มีทีวีนี้ด้วย อ้าว มันหันไงนะ ผมอยากเอาว่า อันเนี้ย ไว้อย่างนี้แล้วกัน ดูดิ มันสุดยอดจริงๆนะฮะ แต่ว่ามันวางไม่ได้เลยอ่ะ มันไม่มีพื้นที่ให้วางเลยนะฮะ ให้มุมนี้เลยแล้วกันนะฮะ มันไม่ได้จริงๆ ต้องเป็นแปะผนังแล้วแหละ อ้าว อันนี้ไม่ได้แปะอ่ะ เอ้ย นี่ไง อันนี้แปะ เอาแปะ เอาแปะ มันจะวางไงให้เห็นกันทั่วถึงนะฮะ นั่งกันอยู่ตรงนี้ มันต้องวางอยู่ตรงนี้นะครับ อ้าว เอาไว้งี้ อ้าว ฮะ ทีวีต้องต่ำขนาดนี้เลยเหรอ เอาทีวีติดผนังมาวางไว้ตรงนี้ เอ้ย ผมว่า เออ นี่แหละ เอานี่แหละ น้องมาวางไว้นะฮะ <laughs> ตรงนี้เป็นห้องน้ำเราซึ่งยังไม่มีทางเชื่อมไปเลยไปหนึ่งนะ เดี๋ยวผมเชื่อมกำแพงไปก่อน มันเชื่อมยังไงอะ อันนี้ใช่ไหม เดี๋ยวมันวางไงอะ นี่คืออะไร ได้มาแล้ว ได้มาแล้ว ไปแล้วก็ เอาเครื่องมือออกยังไงอะ EC เพื่อ cancel นี่ไง War นี่เราก็จะกลายเป็นห้องมาแล้ว สุดยอดจริงๆนะฮะ ทางก่อนเข้าห้องน้ำ floor ยังไงนะ นี่ พื้นเดิมเลย พื้นเดิม พื้นเดิมอันไหน อันนี้ เยี่ย ได้มาแล้ว พื้นมีแค่นี้เหรอ อ๋อ เลือกได้ <coughs> พื้นห้องน้ำแล้วแบบสไตล์หรูๆหน่อยดีกว่า นี่แบบลื่นกันไปเลยฮะ ลื่น ลื่นแน่ๆฮะ ใครใช้ลื่นแน่ๆ เฮ้ย พื้นห้องครัว เปลี่ยนใหม่กันสักหน่อยดีกว่านะฮะ เอาพื้นนี้ไหม เฮ้ย พื้นนี้เหมาะสำหรับแบบ ห้องนั่งเล่นมากๆฮะ แต่ว่าห้องผมมันไม่ค่อยเข้าอะเด็ก คลิก cancel ไงวะ โอเค easy ระหว่างที่กำลัง <laughs> ยังไม่กดวางนะฮะ ผมอยากได้พื้นแบบสวยๆ พื้นแบบสวยๆในเนี้ย เฮ้ย นี่ก็ได้อยู่นะฮะ ได้อยู่ สุดยอด ห้องนอนเรายังไง ก็อันนี้ก็อาจจะไม่ค่อยได้รีวิวนะครับ เพราะว่าผมสร้างมั่วไปแล้วนะฮะ ก็ช่วยไม่ได้นะฮะ <laughs> มีบวกอะไรด้วยเลยครับผม เราอยากบวกห้องนี้เหลือเกินนะฮะ เอาขยายออกมานิดนึงได้ไหม มันจะได้ไม่อึดอัดนะฮะ อุ้ยถ้าเลื่อนมากว่านี้เสียงอาจจะทะลุมาถึงนี่แล้วแบบไม่มีอารมณ์ทำอาหารได้นะฮะ เอายื่นๆมาหน่อยแล้วกันนะ นี่ ยื่นมาสักหน่อย ใส่หน้าต่างได้ไหม อยากใส่หน้าต่างให้ นี่เลย นี่นะฮะ หน้าต่างที่โคตรหลอกตา <laughs> เดี๋ยวนะ จะเจาะหน้าต่างยังไง นี่ไง นี่ไง เจาะหน้าต่าง ได้ละ ได้ละ เออ เอานี่มันไม่ใช่กำแพงเหรอ ทำไมมันวางไม่ได้อะ <laughs> อ๋อ ต้องมาเจาะจากข้างในนะฮะ โอ้โห สมจริงนะฮะ เยี่ยม เยี่ยมเลยนะครับ อย่างนี้ เยี่ยมลุน อ๋อ ได้มาแล้ว ได้มาแล้ว ตกแต่งด้านในยังไง นี่เลยนะครับ อันนี้มันห้องนอนแล้ว <coughs> คุณทำครัวก็ต้องแบบ เรียบๆง่ายๆ แต่ว่าปิดแค่เดียวก็พอแล้วนะฮะ ปิดแค่ด้านหน้าก็พอแล้ว มันแบบมันส่องตาเวลาทำอาหารอะไรอย่างงี้นะฮะ ก็ปิดเอาไว้นะฮะ มีโคมไฟด้วย โคมไฟ อันนี้ในนี้มีอยู่แล้ว แล้วก็จะมาจัดเรียงตามผนังที่แบบมันอยู่แถวทางโถงเดินกันนะฮะ <coughs> มีอะไร ผมจะแบบ บ้านผมมันหุ่นยนต์เกิน หุ่นยนต์เกิน โอ้กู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  ผมเพ้นวอลยังไงนะ นี่ไง นี่ใช่ไหม นี่คือวอลแพทเทิร์นนะครับ อุ้ย มันแบบ เห็นแล้วนึกถึงมิสเตอร์บีนเลยนะฮะ สไตล์มันหรูหรา หรูหรามากฮะ หรูหราเกินไปจนผมแบบไม่กล้าวางเลย <laughs> ผมว่า โห สไตล์มิสเตอร์บีนดีไหม เออ มันแบบดูไม่ค่อยอะไรมากดี นะฮะ เอ้ย ผมว่านี้หน้าห้อง เอ้ย ในห้อง นอกห้อง เอ้ย นี่เลยนะครับ ในห้องเรา อันนี้ก็แบบ โอ้โห ยังไง Garry's Mod map ผีนะฮะ สมัยนั้นนี่คือแบบรู้สึกว่ามีเยอะมาก มีเยอะจัดๆนะฮะ กำแพงนี้ อุ้ย โอ้โห เฮ้ย มัน paint รวมกันเลยเหรอ มันเป็นกำแพงเดียวกันนะฮะ มันเลย paint รวมกันไปเลย มันไม่ได้นะเนี่ย มันไม่ได้ บ่ได้ได้นี่ มันรวมกันนะ ว่าอันนี้เข้าสุดแล้วนะ ถ้าจะให้แบบมันรวมกับห้องนี้นะ โอเค ผมว่าห้องนี้ต้องตกแต่งอะไรสักหน่อยแล้วนะ หน้าห้องผมนี่ เฮ้ย ผมเอาดาวไม่ใช่เหรอ ใจเย็นดิ <laughs> เฮ้ย มันสีมืดจังเลยอะ หน้าผมมืดมืด อาจจะต้องติดไฟนะฮะ เดี๋ยวเรามาติดไฟดีกว่า นี่คืออะไร ติดไฟสักหน่อย เดี๋ยวมันมืดเกินไป มีน้องหมีด้วยนะฮะ น้องหมียืนอยู่โถงห้อง <laughs> โคตรน่ากลัว นะฮะ <laughs> อะไรโคตรน่ากลัวเลย นะฮะ เอาน้องหมีมาเฝ้านอนดีไหม มีแบบติดผนังไหม เฮ้ย มีนี้ด้วยนะครับ ติดยังไงวะเนี่ย ต้องลงก่อนใช่ไหม แล้วหันขึ้นยังไงอะ หันขึ้นยังไงวะเนี่ย เฮ้อ ผมหันขึ้นไม่ได้ฮะ แย่แล้ว จังซีมันแย่มากเลยนะฮะ โอเค ผมเอาแบบติดแบบโอกาสไปเลยแล้วกันนะครับผม <laughs> ประมาณนี้ไปเลย นะฮะ ติดระดับเท่ากันไหมวะเนี่ย ไม่น่าเท่ากันแต่ไม่เป็นไรฮะ มันเป็น store นะฮะ store ในการตกแต่งนะฮะ งั้นอย่าคิดอะไรมากนะครับผม โอเค มีอะไรอีก อันนี้คืออะไร Anti Goblin Bed นะฮะ โอ้โห นี่เตียงสวยๆงามๆนะฮะ มีเก้าอี้ Boss Exclusive นะครับ Exclusive เดี๋ยวเราจะต่อมาตรงนี้ก็จะเป็นห้องทำงานแบบเดินมาไกลๆเลยนะครับ เป็นห้องทำงาน แต่ตังดูตังก่อน <laughs> ขอดูตังก่อนนะ ดูตังก่อนว่ามีกี่บาทนะฮะ อันนี้คืออะไรอ่ะ <coughs> Household Inventory Astro Model Rocket อันนี้คืออะไร โคมไฟ นี่ไง ติดเข้าไปเลยเสียฮะ อย่างนี้ในห้องนอนเรา มันก็สิ่งที่เรามีอยู่แล้วนี่เองนะฮะ มีอยู่แล้ว แต่ว่าในห้องนอนต้องมีโต๊ะ เอาโต๊ะแบบหรูๆราๆเพื่อเราจะได้แบบสีดำๆ <laughs> เอาสีขาวก็ได้ เอาหมุนไงนะ คลิกขวา ด้านไหนด้านหน้าวะเนี่ย นี่ใช่ปะ โอเค เราก็อันสุดท้ายมาวางไว้ ได้เลยอย่างนี้ สุดยอดนะฮะ ว้าว เราได้บ้านอันแสนสุขมาแล้วนะฮะ เยี่ยมยอด เดี๋ยวแป๊บนึงออกจากโหมดนี้ไง <laughs> ไหนลองไปสิ ลองไปตรงนี้ เฮ้ย เดี๋ยวกำแพงไม่เชื่อมกันเหรอตรงเนี้ย ฮัลโหล ฮัลโหล ผมว่าอยู่ ไม่ใช่จะ remove for เพื่อจะ remove กำแพงอะ เข้าใจไหม มันไม่ต่อกันนี่ ดูก็รู้ ดูก็รู้เลย อ้าว ทำไมรู้สึกพื้นมันหายไปวะ ผมต้องเพ้นพื้นใช่ไหม เพ้นพื้นยังไงนี่ยังไงฮะ เพ้นพื้น มาหน้าห้องยังไงฮะ หน้าห้องเราก็สีเดียวกันนี่แหละ ไม่อะไรมากฮะ <laughs> ตกแต่งสไตล์เรียบง่ายนะฮะ <laughs> ไม่อะไรมาก โอเค มาดูตัวละครเรานะฮะ เมื่อเขามาเยี่ยมชมบ้านของเขา ว้าว เสื้อจริงๆเลยนะ เปลี่ยนชุดได้ Soap Heart Problem <coughs> ไปจ็อกกิ้งกันดีกว่าฮะ ฮะ ออกกำลังกายแต่ใส่รองเท้าแตะอะไรกันวะเนี่ย โอ้ยมีคนจ็อกกิ้งหน้าบ้านเราด้วยนะฮะ โอ้นี่ชุดจ็อกกิ้งเรานะฮะ ว้าว ใส่ชุดเหมือนกันเลยนะฮะ แลกกางเกงกันไหม กางเกงผมรู้สึกว่ามันเข้าชุดผมอะ ไปฮะ โอ้โห มีเพื่อนจ็อกกิ้งกันแล้วนะฮะ ชื่อผมผมลืมบอกนะฮะ ชื่อนามสกุลผมเป็นไอแล้วก็ gman เพื่อ <laughs> คือแบบ part ที่แล้วไม่มีเสียงจริง เลยต้องมาเล่นใหม่เลย นะฮะ <coughs> โอ้โห สวัสดีทุกคนทุกท่าน กลับบ้านยังไงกลับบ้านได้ด้วยนะฮะ <coughs> แล้วคือเขาจะจ็อกกิ้งไปถึงไหนอะ กลับบ้านเขาไหมเนี่ย ก็ผมเลือกทำเลยที่แบบมันใกล้แม่น้ำนะฮะ จะได้แบบสดชื่นนะฮะ เราอยากจะดูบ้านตัวเต็มเรายังไงอะ Manage World F5 Gallery อันนี้ F2 นะฮะ ในการที่จะ Search Current Shift Enter อ๋อ นี่คือแบบบ้านที่มันควรจะอยู่ใช่ไหม แต่คือผมมาอยู่ <laughs> มุมนี้เลย ก็คือกินแบบว่ามาเผือกข้างบ้านด้วยอะไรอย่างงี้ อ่าฮะ แล้วอยากจะสร้างแบบอันเนี้ย ยื่นหน้าบ้างอ่ะ อยากยื่นหน้ามาบ้างอ่ะ คือเราต้องสร้างรั้วใช่ไหม ใช่แล้วผมว่าต้องใช่เลย อ่าฮะ ต้องเอาหญ้า เอาหญ้า วันนี้ก็ได้ ไม่ได้ว่ะ ชิบหาย อุ้ย ต้องมีกำแพงยื่นมาก่อนเหรอ ต้องมีกำแพงยื่นมาก่อนหรือนี่ ใช่ไหม ใช่หรือเปล่า ก็จะยื่นแบบมุมนี้เลยแล้วกันนะ ฮะ ยื่นได้แค่นี้เหรอ ฮะ ได้แล้วเหรอ นี่คือได้แล้วใช่ไหม ไม่น่าใช่แล้วมั้งเนี่ย ไหนอะ ไม่วางได้เลย กด Ctrl Z ด่วน หลอกดาวผมนะเนี่ย <laughs> เฮ้ยเย้ผมมาตกแต่งได้ภายในบ้านกันดีกว่า รู้สึกตังค์จะหมดแล้ว เมื่อไหร่จะถึงเวลาไปทำงานสักที <laughs> จะได้ทำตังค์นะ เฮ้ย อันนี้มุมนี้สวยเลยนะฮะ วางเข้าไปฮะ อุ้ยวางปุ๊บห้องสว่าง เยี่ยมยอดนะฮะ <laughs> ว่าต้องวางไฟตามห้องโถงเนี่ยแหละ รู้สึกว่า ไม่มีไฟในการทำคลิป <coughs> อุ้ย อันนี้ไม่ได้แล้วเนี่ย อ๋อ หรูหรูรารากันไปทีเดียวนะครับ อ๋อ ได้แล้ว ได้แล้ว นี่คือได้เลย นี่คือได้เลย <coughs> ได้เลยนะฮะ สวยมาก นะฮะ โอ้เยี่ยมยอดจริง วางจนรกเลยนะฮะ รกใช่ไหม <laughs> วางจนรกเลย โอ้ยเนี่ยมีวางพื้นด้วย เนี่ยวางพื้นนะฮะ โอ้สวยจริง สวยจริง เราอยากเอาวางอยู่นะ แต่แบบ พื้นที่เราน้อยมาก เฮ้ยต้องขยายห้องแล้วอย่างนี้ แต่ตังค์ <laughs> ลืมดูตังค์ แต่ช่างมันนะครับ ขยายออกมาสักนิดหนึ่งแล้วกันนะฮะ living room หรอ ตู้มก็ให้นะฮะ โอ้โห ตังค์แทบไม่เหลือนะฮะ เกือบกด remove for ไปทีนึงนะฮะ มันนั่งชิดกันเกินไปไหมอะ ต้องขยับแล้วล่ะ จริงๆ ESC ใช่ไหม ขยับโคมไฟไปก่อนแล้วกันนะฮะ เอาไว้มุมห้องเลยนะครับ จะไว้งี้ น่า ได้แล้วเนี่ย ได้แล้ว อ้าว แต่ทำไมมันในนี้วะ เอาวางไว้งี้เลยแล้วกัน เอามันย้ายไปพร้อมโต๊ะ โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ แต่ก็รู้สึก ไม่ใช่ละ นี่ก็จะแบบสวยๆงามๆนะฮะ มองทะลุกันไปถึงตรงนี้ ใครเดินอยู่บ้างนะฮะ อ้าว ไม่เห็นนี่หว่า สงสัยต้อง remove for นี่มันก็เห็นด้านนอกอะดิ remove wall ตรงนี้ทิ้งนะเนี่ย แล้วเราก็วางกำแพงใหม่นะฮะ สร้างกำแพงไง ผมลืม <laughs> ผมลืมเหลือเกิน นะฮะ โอเค เฮ้ย เอาตังค์ไม่พอเหรอ โอ้ my god โอ้ my god ขายทิ้ง ขายเจ้าตัวนี้ทิ้ง อย่าเพิ่งมีทีวีก็ได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวทิ้งแล้วกันนะฮะ นี่เราต้องการให้บ้านเราสมบูรณ์ที่สมบูรณ์ สมบูรณ์ที่สุดนะฮะ โอ้ เยี่ยมเลยนะฮะ โอ้โห กลับบ้านแล้ว เอาเพื่อน กลับบ้านแล้ว กลับบ้านแล้ว ตัวละครเรากลับบ้านแล้วนะฮะ ไปจ็อกกิ้งมา โอ้โห สุขภาพเพิ่มนะฮะ เยี่ยมยอดจริงนะฮะ เอาไปไหนเนี่ย ไปไหนอะ โลน <laughs> ไม่ทำงานนะฮะ จ็อกกิ้งทั้งวันนะฮะ อย่างงี้ เปลี่ยนชุดกลับบ้านไม่ได้ด้วยนะฮะ ดูค่า status อันอื่นยังไงเนี่ย ไม่กลับบ้านทันที กลับบ้านทันทีนะ ใครเขาจ็อกกิ้งคนหนึ่งวะนะ ใส่ชุดพนักงาน โอ้เดินโคตรห้าวนะฮะ ห้าวจริง โอเค กลับบ้านแล้ว เปลี่ยนชุดแล้วอย่างงี้ กลับบ้านนะฮะ อ่ะ โอ้ กลับบ้านอยู่ แล้วมาทำไมหลังบ้านน่ะ นี่คืออะไรฮะ ตกปลาเหรอ อุ้ย ตกปลาได้ด้วยนะ ไปตกปลาด่วนอย่างนี้ เร่งเวลาแบบจะได้เร็วขึ้น โอเค <laughs> ดูฮะ การตกปลา หูเบ็ดก็ยังสีแดงนะฮะ โอ้ ธีมเรานี่มันธีมแดงอีกแล้ว อะไรครับเนี่ย ตกปลา ชิล นี่มันเกมตกปลานะฮะ <laughs> The Sim เกมตกปลา เฮ้ย ใครมาบ้าน เฮ้ย ใครเนี่ย ผู้ใดล่ะเนี่ย Root Innovation มีการ เฮ้ย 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 แนะนำตัว เข้ามาบ้านผมทำไมกันล่ะเนี่ย Neighbor อ๋อ เพื่อนบ้านเหรอ หาประตูไม่เจอ อ้าว ห้องน้ำไม่มีประตู มีนี่ เห็นอยู่ ก็เห็นกันอยู่ อ้าว ชิบหาย โอเค เดี๋ยวนะ เอาไอ้นี่กลับเข้าบ้านด่วน <laughs> Send everyone home อ๋อ Go jogging เข้ามาในนี้ด่วนๆเลย เฮ้ย เลิกตกปลาก่อน ฮัลโหล ฮัลโหล Gman Open Notebook คืออะไรอะ Trout อ๋อ Fish on fish to use อ๋อ จับโดยไม่มี <laughs> เดี๋ยวนะ เข้าบ้านก่อน เขามากันเต็มแล้วเนี่ย ใครเข้ามาวะเนี่ย มันยืนกันหน้าห้องน้ำเฉยเลย Living Room ก็มีไม่อยู่กันนะ มาอยู่หน้าห้องน้ำกันนะฮะ หน้าห้องน้ำผมนี่มันแบบฮิตฮอตนะฮะ หน้าห้องน้ำน่าอยู่นะ ในบ้านไม่ I can't travel because there is social event going อ้าว ทำไมอ่ะ ก็คือเราตกปลาอยู่เหรอ Push the limit เดี๋ยว หยุดเดี๋ยวนี้ หยุดตกปลาก่อน เอ้า ชิบหายแล้ว เดี๋ยวกดอะไรวะเนี่ย กลับบ้านไหมเนี่ย Go here กลับบ้าน หยุดทำก่อน กลับบ้านเดี๋ยวนี้เลย หยุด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 
Oh, I Becca
ใครวะเนี่ย ใครมาอีกคน <laughs> คาทรีนา ฮุกไลน์อะไร คือจะให้เขาชอบการตกปลาไหม ชอบตกปลาไหมเหรอ ยังไม่ดีกว่านะฮะ โอเค ไปไป มาทักทายเพื่อนๆก่อนนะฮะ Invite neighbor in นะฮะ เชิญเข้ามา เชิญเข้ามา ไปไป รีบวิ่ง รีบวิ่งด่วนๆ มาแล้ว ผมมาแล้ว ผมมาแล้ว <laughs> แต่เขาเดินอ้อมวะ โอ้ สวัสดี ทำอะไรกันอยู่อะ
Chicks Rumpa? Soy Briff. <laughs> Ah, Sibafa.
อ้าว เข้าห้องน้ำผมเฉยเลย เอ้า ก็เป็นอะไรกับห้องน้ำผมวะ โอ้ ห้องน้ำสวย โอ้ ห้องน้ำสวยจนอยากเข้าเลยนะฮะ โอ้โห กระจกสะท้อนเหรอ
Philibok?
อุ้ย สมจริงนะฮะ
Ah, Conkaroo.
เฮ้ย ทุกคนอยากเข้าห้องน้ำว่ะ
Sepane?
ห้องน้ำผมโคตรแคบเลย แต่ทุกคนโคตรอยากเข้าอ่ะ
Jiffa. <laughs>
อะไรกันวะเนี่ย
Ah, Taringa.
ห้องน้ำมันน่าอยู่ขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> เอ้า หายไปไหนละ ไอ้ผู้ชาย ไอ้ผู้ชาย โอ้ อยากกินข้าวนะฮะ มากินนั่งข้าว ว้าว อ้าว คนนี้ก็อยากกินนะ มีคนอยากกินกับข้าว อ่ะ ก็ได้ก็ได้ Cook together with serve lunch have lunch เอาทุกคนไปเสกอาหารกันมาจากไหนวะเนี่ย
Arpanaya.
อยู่ๆก็มีอาหารมาเสกให้
Ganesh.
โคตรเจ๋งเลยนะ
Upno Mafrispa.
สามารถดูอะไร
Rasha Parbaleum.
happy happy
Conjibjoy.
คนมาตกปลาอีกแล้ว โอ้โห แถวบ้านเราเนี่ยมันฮิตจริงๆนะฮะ การตกปลานะฮะ
Emkaharb Dolphus.
คุยกันอย่างเมามันเลยนะฮะ
Sabomanukum. Bibois. Shomba Falaru.
สามารถแบบ
Subao.
คุยกับคนอื่นได้นะฮะ
Clafayam. Varno.
เยี่ยมยอดนะฮะ อย่างนี้ โอเค สำหรับ part นี้ผมว่าจบเพียงเท่านี้ดีกว่านะฮะ ก็มาเล่นคร่าวๆก่อนนะฮะ ว่า part ที่แล้วเสียงหายนะฮะ สร้างตัวละครกันนะฮะ part ที่แล้วก็เรียกได้ว่า ไม่ได้ลงนะฮะ เพราะว่าเสียงไม่มีนะฮะ ขอบคุณทุกคนที่ตามมาดูด้วยนะฮะ วันนี้ไปแล้วนะครับ บ๊ายบายครับผม